ลงเวลาลงปลา9 โมงตรงนะครับ แหถึงพื้นน้ำ มาครับพี่น้องมาลุ้นน้ำกันครับผม มาชมบรรยากาศรอบข้างครับผม บรรยากาศรอบๆนะครับ บรรยากาศรอบข้างนะครับ คนกันหนาตาหลายครับผม
พุ่นน่ะมองต้นทูบพุ่นน่ะ ไปรับอยู่หมองต้นทูบพุ่นน่ะ มันมีแล่นเตือน
เฮ้ยมันอยู่วางเนี่ยป่า เนี่ย
เขานั่นนะเขาใจแพ้เฮานะ
สองสามป้อมเนี่ย
ปลาอยู่หม่องเก่าเฮาล่ะมันเคยอยู่แต่อยู่หันล่ะ
อยู่ใต้แพ้น่ะ
มาทางเดียวกันยังจุ่มกันนั่นละ
เวลาลงปลา9 โมงตรงนะครับ
ฉันมันนั่น เดียวพื้นนั่นดำมันให้มันตัด เอาออกมาตัดนั่นให้มันข้างกันเลย ตัดเอ็นออก ตัดเอ็นออก
เตรียมมาลุ้นกันนะครับพี่น้อง9 โมงนะครับ9 โมงตรงครับ แหจะลง ถึงพื้น โอ้ตาเอาหลายๆเลยครับมื้อนี้ ปลาใหญ่ตายน้ำตื้น <laughs>
บ่คืออะไรดันฟังหกขวด หกมีแต่หกกันหิน โอ้ยเขาเรื่องบอกไปจังไหนก็บอกไปสิมึงอยู่ฟังเด้อว่าซั่นอย่าไปจางเด้อว่าซั่นโอ้ย โอ้ยพี่เนี่ยถือว่าหวังดีก็ว่าซั่นนะ ว่าบันไดเนาะ
อ้าวแพกำลังทยอยลงนะครับ
ตัวเด้อผู้จะฟังอะไร
ครับผม
หาเก็บใหม่ก่อน ลงไปเลยคนเลย
รอลุ้นนะครับ กำลังเตรียมพร้อมสิ แพร่ประจำตำแหน่งนะครับ บ่อนี่เพิ่นสิรับ60แพนะครับ แพละ800 บาท หาลุ้นน้ำกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาเดินรอบๆบรรยากาศรอบข้างนะครับ เพราะว่า ผู้เพิ่นลงปลาเพิ่นก็เตรียมเอาแพประจำตำแหน่งแล้วครับปลาก็ขึ้นดีดบุดปัดบุดปัดนะครับเพิ่น เอา รอลุ้นน้ำกันนะครับ รอลุ้นรอลุ้นครับผม ประมาณ9 โมงตรงนะครับ ก็สิลง อันนี้กำลังเตรียมพร้อมอุปกรณ์ประจำตำแหน่ง
นับป้อมรวดป้อมมูนั่นน่ะเจ็บป้อมอ่ะ แล่นไปทวน เริ่มเข้าเที่ยว
อิน ไอ้อิน บัว
ไปเอิ้นพี่อินแหม่ ลืมเอิ้นมาว่ามัน
นับถอยหลังนะครับ ประมาณ20 นาทีนะครับ
3 โมงตรงสิตอนนี้ถ้าได้ดาวตึง
4จะ40แล้ว8โมง38แล้วใกล้แล้วครับ ประมาณถอยหลังอีกประมาณ20กว่านาที
เสียละศูนย์ทุบถิ่มก่อน
โอ้ยมันบ่ทันได้ไปโรงเรียนน่ะมึงสิฟ้าวไปไส
บรรยากาศรอบอ่างนะครับ นี่คือเป็นหนองกลางหนองหมู่บ้านนะครับ หนองศักดิ์สิทธิ์นะครับบ่มีผู้ใด ลงมาง่ายนะครับ โดย บรรยากาศครับรอบๆ
จักมันก็จะมาวานอยู่ใกล้ๆแหล้วอย่าของวานบ่แห้ง
คนเยอะมาก
อยากวานได้อยู่ใกล้ๆเขาก็ยังอ้าง เอาปลาได้เทียน้อย เขาเวินมาเพีย
เอากระรอลุ้นน้ำกันนะครับผม
วาน
คือประมาณ9 โมงตรงนะครับ ก็รอลุ้นน้ำกันนะครับ หน้าที่ระทึกไกลสิมาฮอดแล้ว
ไปเลยลังเขา ไม่เชื่อห้าปลาถึงฟังไง
ประมาณ20 นาทีนะครับ
เอาอุ้มเลย ฮะ มีดปาดเดียวเนี่ย
60 แพนะครับ แพละ800 บาทครับผม ปลานี่บ่หลุดต่อ10 ปีนะครับ ทารุ่นน้ำกันนะครับ ว่า ผู้เพิ่นว่านแหนี่สิมันมาเลย สิถือแบบ เป็นปุ่มเป็นงนวะครับผม
ไปอยู่มาได้จะไป
เอานั่นเอาไปมีดขึ้นมาเลยนะครับเอาไปมีดขึ้นมาใหม่นะเขาปั้นใหม่เหรอ เฮ้ยถุงปลาเขาดิไปเลยถุงปลา
ปลาก็เริ่มดีดบุดบัดบุดบัดแล้วครับ
ฟังแล้ว
ปลาเขียวมาไป ปลาเขียวที่เหลือมาไป
ติดทางกันวะ
ติดทาง นั่นเลย นี่ตาบอยสิมา ดีวะ
ราคาอยู่คนหลาย
บรรยากาศรอบๆนะครับ ครับทารุ่นน้ำกันนะครับผม
จับง่ายอยู่ ที่ต่ำด้วย
โอ้ยป้าน้อยด้วยพ่อบ่อยไหมพ่อหับไหมลุงหลัดไหม วันนี้เขาอีหอยกับไปบักหมูขั้นหนึ่ง ตาโอ๊ตกับตาโม่สิจริงไว้กับต้อมเพิ่นก็เต้นอาหารเลยทั้งสาม
ตาโมสีกับ ตาโมสีกับ
ตาโม่สีไปเต้นอาหารขึ้นนี่ตัว กับต้อมวะ กับโอ๊ตมาสามคนวะ นี่บ่อย
ไปพุ่นน่ะไปหา
ป้าน้อยเนาะมีแต่หยับเข้าไปยังมีเด็ก ไอ้เงี้ยมีแต่หยับมาจากว่าบ้านมาเขาว่ามาบ้าน
แถวแรกแถวสอง รหัสอ่ะ
แม่นเขา
147นะ
ว่าหลงนี่มาจากว่า
เอาครับประมาณ9 โมงนะครับอันนี้ก็ประมาณ8:42แล้ว
ไปเลี้ยวมาเขาเห็นคนล่างมา เขาแค่บ้านดีกว่านะผมก็เรียนน้ำคนเขา มาจ่อยด้วยเขาบอกว่าเขาออกไปเหี่ยว
เอาลงประจำตำแหน่งนะครับแพ้ท่าน
เออลูกหัวข่อยตักไปเด้อข่อยเอาหา
ไปนอน
ไม่เห็น อาทิตย์ไปขาย
จากงานสามมือแม่มือ23จาก
เอาครับผม ก็แพ้เพิ่นก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ ก็ทารุ่นน้ำกันนะครับประมาณ9 โมงตรงเพิ่นก็ที่ ว่านแหแล้วครับก็คือเพิ่นได้บัตรแล้วเพิ่นเอาบัตรไปแล้วก็ไปแพ้ประจำตำแหน่งนะครับ
ขยับไปเห็นเจ้าอยู่นี่
ก็9 โมงตรงนะครับมาลุ้นน้ำกันครับ
หินหลายหลายเลยครับ
ยากหรอก มีแหลงเห็น
วันนี้ถ้าท้ายช็อตเลยช็อตเลยคือไล่ตั้งเวลาเป็นลากปลา
เอาครับทารุ่นน้ำกันนะครับ <laughs> รุ่นยุพี่เลยจะให้นางน้ำเพิ่นเนาะ
เอานี่อะไรอันจะเอาป่ะ เอาหันหลังกันมากัน วันฟังควันดอกก็น่ะ
ใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้วจับเบิ่งเลย
เหลือแค่เดียว แค่เดียวสองแพหนึ่ง แล้วก็ท้ายตอนขึ้นทางที่ว่านนี่ก็ ถ่ายทางเงาแล้วก็ให้เห็นอ้ายน้ำ ถ่ายทางเงา เออนั่นแหละ ถ่ายทางนอนแล้วก็ถ่ายให้ไปเห็นเบอร์ทุกคนน่ะ แม่นประมาณนั้น เอาครับ เตรียมแหแล้วนะครับเตรียมอุปกรณ์แล้วครับผม ถ่ารุ่นน้ำกันเองนะครับ ปลาก็เริ่มขึ้นพุดบดบุดบัดแล้วครับ
เอามาลงบันไดเดี๋ยวมาลงบันไดเขานี่
ว่าครบเนาะ แหนอกระบบนะ แหนอกระบบเพิ่นบ่ให้ลง
นอกระบบเอาไว้ก่อน
ว่าคือว่า
เอาแล้วพี่น้องบ้านเฮาก็มาลุ้นนำกันนะครับบ้านนี้ ใกล้จะถึงเวลาแล้วครับ
กลางทงยังว่าเพิ่นสิเบิ่งให้อยู่ว่า น้องเบียด เพิ่นเบิ่งว่า
ยินในไทยบ่ <laughs> จะเฝ้าไทย เอากระทารุ่นน้ำกันนะครับ ประจำตำแหน่ง ใกล้จะได้เวลานะครับ ประมาณ14 นาทีนะครับ13-14 นาทีก็ได้เวลา ลงแหนะครับ เพราะว่า9 โมงตรงคือ จุดพลุนะครับ ตุ้มเลยนะครับ
เรามาเล่นแล้วว่าเราเป็นลูกครึ่ง เราอยากอยู่ว่า นี่ มันอยู่ว่าจะอยู่ได้ แต่ว่าสิตื่นแห่แล้วไปจังไปทางอื่นถึงบ่บ่อน
คนใจดีมันตื่นน้อยห่วงอยู่เลย
ถ้าว่าผู้นี้เราหมุนเราเบิ่งว่าเรียกเราผู้เมียเสียอยู่ซ้ำนี้ เราผู้บ่วง
เนี่ยบรรยากาศรอบๆนะครับ ประจำตำแหน่งนะใกล้จะครบแล้วนะครับ
เสียอยู่ซ้ำนี้
เหลืออยู่บ่พ่อเมย์
เออนั่นแหละเราว่าเสียเรา เสียเราหงเมียโดยเสีย
4 เมตร 30ตรงนี้
เป็นไหนจะว่า
บ้านต้องไป
โอ้ยสิไปยึก สิไปยึกวัดบ้านนะครับเพี่
เอากำลังห่างแหนะครับ จวด เอา ทารุ่นนะครับทารุ่น
ว่าเราขึ้นยักษ์
ยังให้ได้ขึ้นจะขึ้น
วัดเลย สองเสียกับเยอะวันเลยคือว่า
สองรอบนี้เมียบ้านเลย
ถ้าเบิ่งตอนเพิ่นดึงพอแล้วตอนวัน
เรื่องมันยืนที่ นี่แหละแหแล้วเหรอ ว่า
พูดโอ้ พูดอ่ะ เอ๊ะขึ้นเป็นปุ่มเป็นงนแล้ววะเนี่ย
ยืนท่านี่เด้อ
เอาอินเขาทายซุ่มเขาทายตอนเพิ่นดึงแหขึ้น
คุณน่ะคุณเห็นบ่เพิ่นเอาขึ้น คนหลาขึ้นว่า เพราะงั้นนั่นบ่ถูก
ลงบันไดไปเลย